จากการดำเนินงานการจัดการศึกษาของโรงเรียนกุสุมาลย์วิทยาคม ประจำปีงบประมาณ 2564 สามารถสรุปผลการดำเนินงานได้ดังนี้ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารวิชาการโรงเรียนกุสุมาลย์วิทยาคม ได้พัฒนาหลักสูตรและจัดการเรียนการสอน ให้มีคุณภาพเทียบเคียงมาตรฐานสากล รวมทั้งมีการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้การจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบ เพื่อให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ และมีความปลอดภัยด้านสุขภาพ โดยการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ คือ ครูเป็นผู้จัดการเรียนการสอนผ่านเครื่องมือ เช่น Google Classroom Facebook Line Zoom สลับกับการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน ออนไซต์ ถึงแม้ว่านักเรียนจะไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนเต็มรูปแบบ แต่ด้วยศักยภาพของคณะครู บุคลากร และตัวของผู้เรียนเอง ทำให้เกิดผลงานเชิงประจักษ์ทางด้านวิชาการ 1. นักเรียนได้รับรางวัลพระราชทานระดับดีเด่น การประกวดเขียนเรียงความภายใต้กิจกรรม แบ่งปันประสบการณ์ในสถานการณ์โควิดครั้งที่ 2 จากโครงการส่วนพระองค์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 2. รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมสร้างสำนึกพลเมือง Project Citizen และกิจกรรมบริษัทสร้างการดีสู่วิถีพอเพียง ในการประกวดแข่งขันผลงานกิจกรรมการเรียนรู้ ภายใต้โครงการ เสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมในสถานศึกษา โรงเรียนสุจริต ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 3. รางวัลชนะเลิศการพูดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ รางวัลชนะเลิศการกล่าวสุนทรพจน์ภาษาไทย และรางวัลรองชนะเลิศการเขียนเรียงความภาษาไทย ในการแข่งขันกิจกรรมทักษะวิชาการ และกิจกรรมทักษะภาษาไทยในการประชุมวิชาการพัฒนาเด็ก และเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 4. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดแข่งขันร้องเพลง สุนทรพจน์จีน และสถานศึกษาดีเด่น ภายใต้กิจกรรมวันเฉลิมฉลองเทศกาลไหว้พระจันทร์ สถาบันขงจื๊อ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต สุพรรณบุรี 5. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันคัดลายมือจีน การแข่งขันกิจกรรมพระเกี้ยวน้อยวิชาการ ครบรอบ 22 ปี โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 6. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ในโครงการประกวดโครงงานอาชีพ และสิ่งประดิษฐ์เพื่อพัฒนาวิชาชีพ ประจำปีการศึกษา 2564 ณ ศูนย์พัฒนาวิชาการ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ จังหวัดสกลนคร 7. รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันหุ่นยนต์เพื่อคัดเลือกทีมชาติไทย เข้าร่วมแข่งขันระดับนานาชาติ 2021 ในกิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์สำรวจหาดสมิลา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นคือความสำเร็จจากการดำเนินงานของกลุ่มบริหารวิชาการ ตลอดจนแผนพัฒนาการศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพของผู้เรียน ภายใต้การส่งเสริมการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนทำให้การจัดการศึกษาของโรงเรียนกุสุมาลย์วิทยาคมดำเนินงานเป็นไปตามเป้าประสงค์ และบรรลุตามพันธกิจของสถานศึกษาทุกประการ กลุ่มบริหารงานบุคคล สำหรับข้อมูลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนกุสุมาลย์วิทยาคมมีดังนี้ ผู้บริหารจำนวน 4 คน ครูจำนวน 61 คน ครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดินจำนวน 1 คน พนักงานราชการจำนวน 4 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 3 คน ครูธุรการจำนวน 1 คน ครูชาวต่างชาติจำนวน 2 คน นักการภารโรงจำนวน 4 คน รวมบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดจำนวน 80 คน กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน สำหรับการดำเนินงานของกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทางกลุ่มกิจการนักเรียนได้ดำเนินกิจกรรมดังนี้ 1. ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนออนไลน์ กิจกรรมเยี่ยมบ้านออนไลน์ ระบบคัดกรองออนไลน์ เป็นต้น 2. การจัดทำข้อมูลการฉีดวัคซีนของครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครอง ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ กลุ่มบริหารทั่วไป สำหรับกลุ่มบริหารทั่วไปได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์และระบบสารสนเทศของโรงเรียนดังนี้ 1. การจัดทำสวนหย่อมบริเวณหน้าอาคารหนึ่งและปรับลานหน้าอาคารหนึ่ง 2. การรื้อฐานเสาธงเก่าและสร้างเสาธงใหม่หน้าอาคารหนึ่ง 3. การขุดลอกท่อระบายน้ำจากถนนหลังอาคาร 3 ถึงประตูหน้าโรงเรียน 4. การเทขอบถนนคอนกรีตจากอาคาร 3 ถึงบริเวณประตูหน้าโรงเรียน 5. การทำเสาธงกลางสนามฟุตบอล 6. การซ่อมหลังคาโรงรถครู 7. การถมสระน้ำหลังอาคาร 3 บางส่วนเพื่อทำพื้นที่สร้างเรือนเพาะชำ 8. การทำโรงเลี้ยงไก่พันไข่ โดยได้รับงบสนับสนุนจากปศุสัตว์สกลนคร 9. การทำคอกหมูและเรือนเพาะชำ โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากโครงการทหารพันดี กรมทหารราบที่ 3 พันหนึ่ง 10. การซ่อมหลังคาโรงจอดรถนักเรียนหลังอาคาร 3 รายการขออนุมัติใช้เงินรายได้ในการปรับปรุงซ่อมแซมมีดังนี้ 1. การต่อเติมหลังคาโรงอาหารและทำที่ล้างจาน โดยใช้งบประมาณจากเงินรายได้ประเภทค่าเช่าสถานที่ 2. การทำหอประชุมให้เป็นที่สำหรับนักเรียนได้แสดงศักยภาพด้านทักษะต่างๆ โดยใช้งบประมาณจากเงินรายได้ประเภทครูต่างชาติ 3. การขออนุมัติในการดำเนินงานของโรงเรียนโดยใช้เงินรายได้ประเภทต่างๆ รายการที่แจ้งเพิ่มเติม 1. การตัดต้นสักเพื่อนำไปสร้างหอพระหน้าโรงเรียนจำนวน 6 ต้น 2. การจัดสร้างหอพระโดยใช้เงินบริจาค 3. การขออนุมัติการใช้เงินสมาคมศิษย์เก่าในการสร้างรั้วสแตนเลสรอบหอพระ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารงบประมาณได้ดำเนินงานตามแผนงบประมาณในปีงบประมาณ 2564 ซึ่งผลการดำเนินงานเป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้ และในปีงบประมาณ 2565 ได้จัดสรรงบประมาณดังรายละเอียดดังนี้ ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ทางโรงเรียนได้จ่ายเงินค่าอุปกรณ์การเรียนให้กับนักเรียนม.ต้น คนละ 210 บาท และม.ปลาย คนละ 230 บาท เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ทางโรงเรียนมีการจ่ายเงินให้กับนักเรียนรายละเอียดดังนี้ ค่าอุปกรณ์การเรียนม.ต้น คนละ 210 บาท และม.ปลายคนละ 230 บาท ค่าเครื่องแบบนักเรียนม.ต้น คนละ 450 บาท และม.ปลายคนละ 500 บาท ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ทางโรงเรียนมีการเก็บค่าบำรุงการศึกษากับนักเรียนรายละเอียดดังนี้ ค่าประกันอุบัติเหตุคนละ 200 บาทต่อปี ค่าจ้างครูต่างชาติคนละ 600 บาทต่อปี ค่าห้องเรียนพิเศษคนละ 2,000 บาทต่อภาคเรียน